งานเข้าเขมรรัว ผลพวงจากรัฐบาล ประชาชนกว่า สิบหก ล้านคนเดือดร้อน กัมพูชา ขาดแคลนน้ำประปาอย่างหนัก ทั้งที่กัมพูชามีทะเลสาบเขมรที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยทางเพจ เฟซบุ๊ก อาเซียนมองไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจว่า กัมพูชากำลังขาดแคลนน้ำประปาอย่างหนัก ทั้งที่ประเทศกัมพูชา มีทะเลสาบเขมรใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บ่งบอกถึงความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลกัมพูชา ที่ไม่สามารถจัดการน้ำได้ทำให้ประชาชนกว่า สิบหก ล้านคนเดือดร้อน โดยก่อนหน้านี้คแมร์ไทม์สื่อประเทศกัมพูชาได้รายงานว่าการขาดแคลนน้ำประปา มีแนวโน้มที่จะดำเนินต่อไปในกรุงพนมเปญและเมืองตาขะเหมาจังหวัดกันดารไปจนถึงปลายเดือนเมษายนเป็นอย่างน้อย เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งเป็นเวลานาน โดยการประปาพนมเปญได้กำหนดมาตรการเข้มงวดหลายประการสำหรับผู้อยู่อาศัยและธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากน้ำสะอาดมีน้อย เบื้องต้นกำหนดให้ธุรกิจต่างๆ ประหยัดน้ำ โดยลดการใช้น้ำในแต่ละวัน ลดการใช้น้ำที่ไม่จำเป็นให้น้อยที่สุด ลดการใช้น้ำจากท่อจ่ายน้ำของรัฐ เพิ่มแท้งเก็บน้ำ หลีกเลี่ยงการใช้ปั๊มแบบมอเตอร์ ปรับเวลาในการผลิต หรืออัตราการใช้น้ำในช่วงเวลาเร่งด่วน สำรองน้ำดื่ม และหาน้ำสำรอง สำหรับการดำเนินธุรกิจ หากอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ใช้น้ำดื่มที่มีคุณภาพเพื่อสุขอนามัย การประปาพนมเปญยังเน้นย้ำว่าคุณภาพน้ำอาจไม่ดีหลังกลับมาให้บริการอีกครั้ง สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าผู้นำไม่สนใจการพัฒนาประเทศเพื่อคนส่วนใหญ่บริหารจัดการ ให้เจริญแค่บริเวณที่ตัวเองและครอบครัวอยู่น่าเสียดายที่มีโอกาสเป็นสิบสิบปี แต่พัฒนาได้เท่าที่เห็น มองแบบนี้ไทยเรายังโชคดีกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความจริงก็คือเขมรไม่มีระบบชลประทาน เขมรมีแต่ทะเลสาบ แต่ไม่มีเขื่อนกักเก็บน้ำที่จะเอาไว้ใช้ในหน้าแล้ง รัฐบาลเขมรก็ไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการน้ำด้วย อันนี้คือการมองในแง่ของระบบชลประทาน และการบริหารจัดการน้ำแต่มองอีกแง่หนึ่งคือเรื่องเขมรเป็นประเทศที่ต้องคำสาปมาแต่โบราณ ประเทศนี้จะเป็นขี้ข้าชาติอื่นไปตลอดกาลปวสาน จวบจนสิ้นโลกเพราะประเทศนี้ได้กระทำการเนรคุณต่อผู้ที่มีพระคุณ และพูดจาใส่ร้ายประเทศที่คอยช่วยเหลือเขมรมาตลอด ปีนี้เป็นปีแรกที่เขมรทิ้งวัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเอง คือโจรชะนำทะเมย เปลี่ยนมาใช้ชื่อสงกรานต์ตามแบบไทย ผีบรรพบุรุษเลยลงโทษเขมร ประเทศก็เลยประสบภัยแล้งอย่างหนักที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี แบบที่เห็นนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นนายกไร้ความสามารถบริหารยังไงให้ประชาชนเดือดร้อน รอความช่วยเหลือจากนานาชาติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กฎแห่งบรรพชนกำลังทำงานตามวัฏจักรกรรม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพราะคำสาปของบรรพบุรุษพันปีก่อน คนเขมรท่าทรราช คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไม่พยองพองขนเที่ยวเครมโน่นนี่มั่วซั่วไปหมด ป่านนี้ทางไทยก็อาจจะเข้าไปช่วยแล้ว ก็รับกรรมจากความปากดีของตัวเองไปแล้วกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รัฐบาลกัมพูชาไม่มีความสามารถในการผันน้ำ เขาเก่งด้านผันเงินเข้ากระเป๋า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยช่วยตลอดแต่กลับถูกตราหน้าว่าเป็นโจร ก็ไม่สมควรที่จะช่วยเหลือกันอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้ำประปาก็ไม่มีน้ำตาก็ไหลแห้งไปหมดแล้ว กัดฟันสู้นะ ไม่ใช่สู้ให้พ้นแล้งนะ สู้ให้พ้นเวรพ้นกรรมให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คงคิดว่าจะขอให้ไทยช่วยอีกแน่ๆ ถ้าช่วยพวกเขมรก็ไม่ยอมรับความจริงว่ามาจากไทย อาจจะมโนว่ามาจากจีนหรือไม่ก็ลาวก็อยู่ใกล้กัน ขอจากลาวดีกว่า เพราะเคยมอบโล่ให้เขมร ฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่สงสารอะไรเลย ตอนลำบากเราก็ใจดีช่วยพวกมันทั้งๆที่เพื่อนบ้าน ไม่มีใครช่วย พวกมันก็จะเงียบๆ เจียมเนื้อเจียมตัว เพราะไม่มีแรงมาทำร้ายใคร พอดีขึ้นหน่อย มันก็จะว่างและไม่เคยสำนึกบุญคุณใคร ก็จะมาด่ามาใส่ร้ายป้ายสีไทยต่อ เคลมทุกอย่างเป็นของมัน ให้ประเทศนี้มันล่มจมไปได้ดีที่สุด หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เหลี่ยมเจ้าภาพ ลาวโดนเขมรเล่นงานแล้ว สาวหมัดใส่ยับแต่แต้มไม่ขึ้น โดนเจ้าภาพโกงโบกต หลังจากที่มีข่าวว่ากัมพูชาได้จัดการแข่งขันกีฬาโบกตชิงแชมป์อาเซียนครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการทดสอบ และเตรียมความพร้อมที่จะจัดการแข่งขันในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้โดยชิงชัยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง และมีชาติที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สี่ ประเทศคือ กัมพูชา สปป.ลาว Vietnam และฟิลิปปินส์ โดยกัมพูชากวาดเหรียญไปเกินครึ่งโดยมีผลงาน สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง ขณะที่อันดับสองลาว คว้าไปได้ ห้า เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญทองแดง ตามด้วยอันดับสาม Vietnam คว้าได้ สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง และอันดับสี่ ฟิลิปปินส์ คว้าได้ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง ซึ่งล่าสุดหลังการแข่งขันสุริชัย สิงห์สวัสดิ์นักกีฬาจากสปป.ลาว ซึ่งเคยข้ามมาชกมวยในไทยในชื่อเหลี่ยมเพชรน้อย ศิษย์บอยสกล ได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กระบายความรู้สึกว่าตนเองควรจะได้แชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ แต่การเจอกับเจ้าภาพทำให้ต้องผิดหวัง ทั้งๆที่ทำได้ดีกว่า โดยโพสต์แรกสุริชัยได้โพสต์ว่าแพ้แบบบ่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องยอมรับการตัดสินของกรรมการ และซีเกมจะเอาคืนใหม่ จากนั้นเจ้าตัวได้นำคลิปการแข่งขันในรอบชิง ซึ่งเจ้าตัวอยู่ในมุมแดงกับนักกีฬากัมพูชา เพื่อให้แฟนๆได้ตัดสินพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ได้แต้มแต่บ่ได้ชนะงงเลย นอกจากนี้สุริชัยยังตอบคอมเมนต์เพื่อนๆที่เข้ามาปลอบใจว่า เจอกับเจ้าภาพเขาไม่ให้ชนะ ก่อนหน้านี้นายสายสมรชัยสอนประธานมวยลาวได้ออกตัวชัดเจนว่า สนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬากุนขแมร์และตำหนิฝั่งไทยว่ามวยไทยก๊อปปี้กุนขแมร์มาต่างหากสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันหยุ่นๆกันไป รักกันก็อย่างงอแงสิ ชอบที่เวลารำคนดูขำแหม ต้นตำรับมวยไทย กว่าจะได้สู้กัน แดนซะเหนื่อยเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าลาวจะมาบ่นอะไรกับเพื่อนรัก อยากร่วมแข่งกีฬาระดับโลก กีฬาต้นฉบับที่สามารถปราบสิงโตได้ เป็นการต่อสู้ที่อันตราย ดุดันน่ากลัวมาก แค่แพ้เจ้าของต้นฉบับ ลาวแค่ไปฝึกตามเขา แพ้เขาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ลาวกับเขมรพี่น้องเพื่อนรักกัน ประธานมวยลาวได้กล่าวไว้นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนที่เข้าร่วมคงจะหวังเหรียญนั่นแหละ รู้ทั้งรู้ว่าเหรียญทองต้องเป็นของเจ้าภาพ อย่างน้อยก็มีสิทธิ์เหรียญเงินเหรียญทองแดง เพราะมันแข่งกันแค่สี่ประเทศเอง ส่วนคนที่หวังเหรียญทอง คุณคงฝันอยู่สินะ คิดหรอว่าคนพวกนี้จะยอมให้ชาติอื่นเอาเหรียญของมันไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมควรแหละ ดูไม่ออกจริงๆหรอว่ายังไง แชมป์ก็ต้องเป็นของมัน ยังจะไปลงให้มันโกงอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาของประเทศต่างๆมาผสมรวมกันแล้วเรียกบกตเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นการต่อสู้ที่รุนแรงรวดเร็วน่าหวาดเสียวมากและสร้างความบอบช้ำภายในอย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมน้ำหน้าแล้วก็ไม่ต้องมาชกมวยไทยอีกนะ แบน จะเข้าร่วมทำไม มีแต่เสียกับเสียจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีอย่างเดียวที่เป็นของขแมร์ก็คือท่าเต้นนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นั่นเขาเรียกว่ามวยหรอต้องรำก่อนแถวบ้าน หน้าเวทีหมอลำเยอะเลย รำแล้วก็ต่อยกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น้องลาวจะได้จดจำแล้วนำไปพิจารณาว่าบุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในการกีฬาของลาวสมควรได้รับอะไรบ้าง สงสารแต่นักกีฬาที่ต้องทนเจ็บทั้งกายและใจ พี่ไทยเป็นห่วงนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นกีฬาที่กรรมการทำงานเหนื่อยจริงๆนะ แยก ห้าม ชก เยอะมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่หรอที่เรียกว่าโบกตอ ความตื่นเต้นในการต่อสู้ไม่มีแรงดึงดูดที่จะไปในระดับโลกเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พูดตรงๆนะ เป็นการต่อสู้ที่ดูแล้วน่ารำคาญ จะต่อยก็ต่อยเถอะพ่อคุณ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ